กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบอร์สุขุสุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวจ่อย Channel มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับเฮาคือเก่าพ่อแม่พี่น้องบรรยากาศตอน เก้าโมงสี่สิบโมงนั่นแหละ พีเจฮักก็กินข้าวเช้าพี่น้อง
กุ้ง กุ้งกุ้งนี่
กิน ข้าวกันยังล่ะ
กุ้งกุ้งคิด
กินข้าวกับขัวกุ้งใส่เห็ด
อ่ะฮะ
กุ้งสี่โตกุ้งใหญ่สี่โตถูจ้าพี่น้องลูกถูจ้าก่อน
จ้า
พ่อแม่พี่น้องกินข้าวนะพี่เจเด้อ
ที่ทำใจเย่
แซ่บๆ
แพ้
ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์
แพ้
กดติดตามพีเจนี่เด้อพ่อแม่พี่น้องห่างหายไปโดนโดน
บอลนี้คอนี้
เมื่อเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วบ่
โอ้โห
คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายถ่ายพีเจกินข้าวยามเช้าพี่น้อง
กันนี่
เก้าโมงที่สิบโมงนั่นแหละ
จะเปลี่ยน
บรรยากาศมื้อนี้ครึ้มพี่น้องเมื่อคืนกับพ้นตกลิ้นเล็กๆน้อยๆเนาะ เท้าลวกมือเลยค่ะ เดี๋ยวเอาเอา จ้ำไป จ้ำกินลูกแซ่บบ่ เบิ้งแม่ซิมหน่อย นี่กุ้งเอากิน
อืม
แซ่บ
อืม
กินใหญ่เด้อ
อยู่
อยากกินคำเดียวนึงลูก มันห่วงแม่แล้วไม่อยากให้แม่กินน้ำมันเย็นจังสดกินลูกหล่ะเป่าก่อน
อืม
ห่อนบ่
อ่า
มันเย็นจังกินค่อยจ้ำกินน้ำมันก่อน บรรยากาศข้างนอก ลม ต้นมังคุงภาพมืดเลยพี่น้องในโทรศัพท์ก็ได้ ฝนที่ตกอีกได้พี่น้องเอ้ยครึ้มครึ้ม
ลุกเลยฮะ
ต้นมังหุงกา สิฮักล่ะ สิตำนี่ ตำเฮ็ดพี่น้องแจ่วเฮ็ดสี่ดอก แจ่วเฮ็ดสองดอก จี้แจ่วมักพริกก่อนพี่น้องแจ่วใส่หัวผักบัวกับกระเทียม เป็นกระเพาะช่วงนี้ก็บ่ได้กินเผ็ดหลายดอกพี่น้องสิกินประมาณพริกสองหมากเนาะ มืดแต่เนาะ
อืม
สิตำหมักพริกใส่สามหมาก
ก็
เฮ็ดเนาะสิแจ่วเฮ็ดพี่น้อง ตำหมักเผ็ดก่อน มืดดีๆ ตำหมักเผ็ดก่อน
มา เก็บปู
ใส่หมักพริกสามหมากพี่น้อง
ไทย
ทามหมากน้อยๆเองเนาะ เป็นกระเพาะกินเผ็ดบ่ได้พี่น้องเอ้ย ใส่เผ็ดหลายบ่ได้เนาะ เอาพอเขี่ยเอาลูกหัวตำหัวตำ
ไม่เอา
ไม่ยัง ลูกกระสอบที่แล้วแต่ละมือพี่น้องให้หน้าตาบริสู่อัพคลิปลง ช่วงนี้พี่เจดื้อ ตำแล้วเลยพี่น้อง สิเอาเฮ็ดลงก่อนมัน เอาปลาแดกลงมันนี่ เอาผักลงเอาปลาแดกลง ชูรสลง ไปซะลูก ฮะ ซื้อกุ้งใช้ เอาน้ำปลาใส่หน่อยหนึ่ง นี่ว่าก่อนพี่น้องมัน แล้วเลยพี่น้อง น่ากินบ่พี่น้องตักออกก่อน บ่ได้เผ็ดปานใดเนาะ แล้วแล้วพี่น้องหน้าตาก็สิประมาณนี้
แม่
อันนี้สิเหลือของลูกกิน แม่ก็สิกินต่อบัดนี้ มาเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินแซ่บๆน้ำพี่เจ เอิ้นพ่อแม่พี่น้องไหมลูก
โอ้ โอ้
แต่ละมือก็ลิ้นไปสิแล้วลูกชายก็ได้พี่น้องเลย มามาพ่อแม่พี่น้องกินข้าวนำกันค่าตั้งกล้องกับบ่มี
นี่หาก็นี่หาก็นี่
ใช้ข้าวกล้องใช้ลูก
นี่หาก็ ที่มันไม่ใช่เจียว
แซ่บพี่น้อง
นี่หาที่ไม่ใช่
เป็นกระเพาะ ก็เลย บ่กินหมกเพชรลาย ให้หมกเพชรจักสองหมากสามหมากหน่อย กระเพาะคือจะอยู่ยากพี่น้อง
อยากกินขิง
กินยังกินกุ้งป่ะ
กินขิง
กินเลย เผ็ดบ่ลูก กินได้ไหม
เนี่ย น้ำกันนะ
อ่ะ
อืม
อิ่มแล้ว อิ่มแล้วจ้ะ แซ่บเลยนะพี่น้องเลย
มาบอก นะ
ป้าบ่ได้เรื่องอ่ะ
พอนะ
มันเพิ่งอยู่กินนี้นี่อ่ะ ป้าบ่ได้มันถือของอยู่ของกินค่ะ ไปเบิ่งบักบุกี้ฮอนปะหน้าบ้านปะ เออกินข้าวปะ อืมอืมตัว ข้าวเหนียวพี่น้อง มามาแซ่บๆน้ำพริก น้ำ ข่อยเนาะ อันนี้ก็เป็นกุ้ง ลูกคำยังไง